ทักทายวันหยุดนะคะ วันนี้เราก็มาเปิดร้านทำผมด้วยนะคะ หลังจากสระผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการนวดคลายความตึงคอบ่าไหล่ ให้กับลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการตึงคอบ่าไหล่กันเยอะนะคะ ค่ะ เราก็สามารถจัดการอาการนี้ง่าย ๆนะคะ ทาบาล์มเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ เราก็ใช้นิ้วนะคะ นวดรอบๆขอบสะบักนะคะ หรือถ้าไม่ไหวก็ใช้สันศอกนะคะ นวดก็ได้นะคะ ไล่จากขอบสะบักขึ้นไปขึ้นถึงบ่านะคะ คลายบ่า แล้วก็มีการกดยืดเส้นนะคะ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นท่ากดในการช่วย คลายอาการคอตกหมอนได้นะคะ ค่ะ ให้เรากด 3 ตำแหน่งนะคะ ที่กล้ามเนื้อบ่าเนาะ ค่ะ โดยให้ผู้ถูกนวดหันไปฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ กด 3 จุด ทำสักข้างละ 5 รอบนะคะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่อาการคอตกหมอนนะคะ มันจะมีอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แต่เวลาเรานวดเราก็ควรจะทำทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ ลองฝึกนวดกันดูนะคะ